สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจการเงินสหรัฐและโลกนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยนะครับให้เป็นสาระนะชัดเจนขึ้นละกันนะในมุมมองผมในการคาดการณ์โอกาสนะความน่าจะเป็นนะครับว่า เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะ crash หรือว่า recession ถดถอย หรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็เมื่อไรนะในปีหน้านะ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมก็ใช้ หลักความน่าจะเป็นนะตามที่มุมมองส่วนตัวผมนะครับคาดการณ์แล้ววันนี้จะมาคุยกันนะครับ ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะ crash หรือว่า recession หรือถดถอยหรือไม่นะครับ นับถึงขนาดนี้นะครับ ผมให้โอกาสนะเกิดขึ้นเนี่ยของการ crash นะครับในปีหน้านะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสที่จะไม่ crash ไม่เกิด recession ถดถอยเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับถึงขนาดนี้นะครับ ก็คือต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ เหตุปัจจัยหลักสำคัญเบอร์หนึ่งเลยขณะนี้นะ ก็คือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ โดยเฉพาะในตะวันออกกลางนะ ซึ่งผมจับตาดูอยู่นะครับ มีโอกาสมากน้อยนะที่จะเกิดครึ่งปีแรกหรือว่าครึ่งปีหลัง นะ เพราะฉะนั้นมีสองประเด็นนะครับ ก็คือโอกาสนะที่จะเกิดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ผมมองว่าโอกาสเกิดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสที่จะเกิดในครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังเนี่ยผมได้เฝ้ามองดูนะสัญญาณต่างๆนะประกอบกันแล้วก็ให้น้ำหนักเหตุปัจจัยต่างๆกันเนี่ย โดยคาดว่านะครับโอกาสเศรษฐกิจสหรัฐนะครับจะเกิดการ crash หรือว่า recession ถดถอยเนี่ย ในครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีสูงกว่าในครึ่งปีหลังนะผมให้อัตราส่วน เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดนะครับที่จะเกิดการ crash หรือ recession ถดถอยในครึ่งปีแรกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะไปเกิดในครึ่งปีหลังเนี่ยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นนะครับจากการคาดการณ์นะครับและถ่วงน้ำหนักนะทั้งเหตุการณ์สถานการณ์และช่วงระยะเวลาเนี่ยนะครับนะทำให้ผมสรุปได้ว่าอย่างนี้นะครับ ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับมีโอกาสความน่าจะเป็นที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะ crash หรือว่า recession ถดถอยเนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสความน่าจะเป็นที่จะเกิดการ crash และ recession นะครับถดถอยเนี่ยในครึ่งปีแรกเนี่ย นะครับก็อยู่ที่ราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือภาพที่ผมมองเห็นนะครับ มันเกิดจากโมเดลตัวนี้นะครับที่ผมสร้างขึ้นนะในการคาดการณ์อันนี้คือโมเดลนะครับที่ผมคาดการณ์ขึ้นมานะครับ ให้เห็นคร่าวๆนะนี่คือเปอร์เซ็นต์ที่ผมคาดการณ์เอาไว้จริงๆแล้วโมเดลของผมนี่ซับซ้อนกว่านี้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับ โดยสรุปนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจากต้นปีขณะนี้นะครับ โอกาสนะความน่าจะเป็นนะพูดถึงหลักคณิตศาสตร์นะครับ เศรษฐกิจสหรัฐนะจาก crash หรือ recession ถดถอยเนี่ยมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแบ่งเป็น ความน่าจะเป็นนะครับของการ crash หรือ recession ในครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความน่าจะเป็นนะครับในครึ่งปีหลังที่เกิดการ crash หรือ recession เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาจารย์เห็นเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ว่ามุมมองส่วนตัวผมเนี่ยโอกาสเกิดในครึ่งปีแรกเนี่ยสูงกว่าครึ่งปีหลังนะครับ แล้วโอกาสความน่าจะเป็นที่จะไม่ crash หรือว่า recession ถดถอยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นะนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับท่านที่สนใจนะครับการมองผ่านมุมมองบูรณาการผมเนี่ย นะเรื่องของการวิเคราะห์นะต่างๆนะในสัมมนาออนไลน์ผมซึ่งขณะนี้นะครับจัดทำเป็นสี่สัมมนาออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะท่านที่สนใจก็สามารถสมัครนะเข้ามาเป็นสมาชิกในช่องผมได้ตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไปนะครับจึงจะสามารถรับชมนะสี่สัมมนาออนไลน์ผมได้นะครับหรือว่านะผมก็จะทำเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในเรื่องของโมเดลนะคาดการณ์ นะครับความเป็นไปได้นะที่เศรษฐกิจสหรัฐหรือโลกเนี่ยจะ crash หรือถดถอยในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าสงครามตะวันออกกลางเนี่ยจะขยายตัวบานปลายหรือไม่ในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ นะในครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับโมเดลนะที่ผมทำให้เห็นคร่าวๆนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะนี่คือเปอร์เซ็นต์ที่ผมมองนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เหล่านี้ได้มาอย่างไรเนี่ยมันก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะในการที่ผมเก็บ รวบรวมนะข้อมูลเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆแล้วก็มองนะผ่านมุมมองส่วนตัวว่ามีโอกาสเกิดเช่นนี้ แล้วก็สร้างโมเดลขึ้นมาซึ่งก็จะมีโมเดลที่แบบเข้าใจง่ายๆแล้วก็มีมีการไขว้กันของโมเดลด้วย ท่านที่สนใจนะครับก็สามารถนะสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกช่องผมก็จะสามารถมองเห็นโมเดลเนี่ยซึ่งผมจะทำคลิปนะอธิบายไว้ให้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะโมเดลนี้มันมีลักษณะมุมมองอย่างไรนะท่านที่สนใจก็สมัครกันเข้ามานะครับ หรือว่าท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมในการให้ความรู้สติปัญญาแก่ผู้คนนะครับก็สามารถทำได้นะไม่ว่าจะเป็นการโอนสนับสนุนเข้ามาในบัญชีผมหรือนะเลี้ยงกาแฟผมนะเนี่ยด้วยปุ่มขอบคุณนะครับหรือว่าการดูกดไลค์กดแชร์กดส่งติดตามนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้นะครับได้โปรดฟังนะครับพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับสิ่งทั้งหลายเนี่ยย้ำว่าเป็นมุมมองส่วนตัวผมที่ติดตามเหตุการณ์สถานการณ์มาหลายปีละ นะประมาณ หก เจ็ด แปด ปีละเกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ